สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหมอบ้านยานะคะ ช่องที่จะมาเล่าเรื่องอาการและโรคต่างๆ ด้วยองค์ความรู้แพทย์แผนไทยกันค่ะ กับวันนี้นะคะมาเจอกับหมอเจนอีกเช่นเคยค่ะ แพทย์แผนไทยประยุกต์วนิสานุ่มประเสริฐค่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราได้พูดกันไปนั่นก็คือโรคที่เกิดจากการกินค่ะ วันนี้เราก็จะมีโรคใหม่นะคะ เป็นโรคยอดฮิตอีกเช่นเคยที่เราจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังกัน นั่นก็คือโรคที่เกิดจากการใช้แรงงานนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะว่าโรคอะไรบ้างที่เกิดจากการใช้แรงงานนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าโรคที่เกิดจากแรงงานเนี่ยมีอะไรบ้าง เราต้องมาดูความหมายของแรงงานกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน แรงงานนะคะคือการออกแรงซ้ำๆย้ำๆหรือทำแบบเดิมนะคะ เป็นเวลานานๆ จนทำให้เกิดอาการต่างๆได้ อย่างเช่น การปวดตามกล้ามเนื้อ หรือการตึงคอบ่าไหล่หรือโรคนิ้วล็อกอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ละอาการเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับอิริยาบถหรือการทำอาชีพของเรานะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะนึกถึงโรคยอดฮิตมากๆเลยในช่วงนี้นั่นก็คือโรคออฟฟิศซินโดรมนั่นเองค่ะทุกคนหรือถ้าในภาษาแพทย์แผนไทยของเราค่ะคือโรคลมปลายปัตคาดสัญญาณ4และสัญญาณ5หลังนั่นเองค่ะถ้าสมมติว่าใครอยากรู้นะคะว่าโรคนี้ที่ได้พูดถึงไปเนี่ยมีกลุ่มอาการประมาณไหนบ้างแล้วก็มีวิธีหรือคำแนะนำใดในการรักษากลุ่มอาการตรงนี้ค่ะคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิปขยายความให้นะคะ ส่วนสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะเพราะว่าเกิดจากการนั่งหน้าคอมเป็นเวลานานๆไม่ค่อยได้ขยับร่างกายนะคะจนทำให้ลมเนี่ยอั้นตามบริเวณต่างๆของร่างกายนะคะโดยเฉพาะตรงบริเวณคอบ่าไหล่นั่นเองค่ะ หนักหน่อยนะคะก็คือเป็นในกลุ่มอาชีพของนักตัดต่อหรือเกมเมอร์ที่ต้องใช้ข้อมือหรือว่าข้อนิ้วเป็นเวลานานๆที่เราต้องกดคอมอะไรประมาณนี้นานๆหรือใช้นิ้วเยอะๆอะค่ะพวกนี้จะทำให้ไปสู่โรคที่เรียกว่านิ้วล็อกค่ะหรือภาษาแผนไทยก็คือนิ้วไกปืนนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็อีกโรคหนึ่งเลยนะคะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือโรคเดอกาแวงค่ะหรือว่าเรียกว่าโรคลมปลายปัตคาดข้อมือเนี่ยค่ะช่วงข้อมือมันจะเจ็บเพราะว่าเราต้องแบบคลิกคอมเยอะๆนะคะทุกคนไม่เพียงเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานนะคะถ้าเกิดเป็นแบบทำด้วยใจรักอย่างเช่นคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่มือใหม่ที่ต้องอุ้มลูกหิ้วของลูกนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งนักกีฬาที่ต้องใช้ข้อมือหรือว่าใช้พวกข้อศอกเนี่ยในการออกแรงเยอะๆพวกนี้ค่ะก็จะทำให้เกิดกลุ่มอาการเหล่านี้ได้ค่ะทุกคน ฉะนั้นนะคะหากเราต้องทำสิ่งนี้เป็นประจำและไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะเราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงได้บ้างนะคะเริ่มง่ายๆเลยค่ะเพื่อไม่ให้กลุ่มอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะเริ่มจากการขยับร่างกาย บ่อยๆค่ะ ทุกๆ 15 นาที ก็จะทำให้ลมในร่างกายของเราอะค่ะ ไม่อั้นตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของอิริยาบถนั่นเองค่ะ ให้เรานะคะ ยืนเดินนั่งนอนนะคะ ให้เสมอกันในทั้งวันค่ะ เราจัดเวลาดีๆก็ได้อาจจะทุกๆ2ชั่วโมงอะไรประมาณนี้มายืนบ้างมาเดินบ้าง มานั่งบ้างอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ว่ายืนทั้งวันอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าการยืนทั้งวันบางทีก็ทำให้ส้นเท้าเรามีปัญหาได้ หรือเรียกว่าโรครองช้ำหรือโรคลมปลายปัตคาดส้นเท้านั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วอิริยาบถเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เราก็ค่อยๆขยับร่างกายไปเรื่อยๆนะคะ ในทุกๆวันของเราค่ะ และเมื่อเราใช้ร่างกายอย่างหนักอะค่ะ เราก็อย่าลืมผ่อนคลายตัวเอง บางทีการขยับร่างกายคือเป็นการทำให้ลมในร่างกายเราได้เคลื่อนถูกไหมคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยนั่นก็คือการเพิ่มความชุ่มให้กับกล้ามเนื้อของเราค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อเราแห้งค่ะ ฉะนั้นแล้วเราควรจะต้องทาน้ำมันหรือชโลมน้ำมันค่ะ ในทุกๆวันที่เราได้ใช้แรงงานไปค่ะทุกคนแต่ทีนี้เสร็จแล้วค่ะ สิ่งเหล่านี้ที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ อันนี้คือวิธีการป้องกันค่ะ เพื่อไม่ให้มันเกิดโรคหรือกลุ่มอาการต่างๆที่เราพูดกันไปก่อนหน้านั้นค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดโรคขึ้นมาแล้ว เราจะมีวิธีการรักษายังไงนะคะ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามีคำตอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 5 ท่าบริหารค่ะ พิชิตโรคออฟฟิศซินโดรม แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยที่อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ นั่นก็คือวิธีการทำลูกประคบผัดนั่นเองค่ะ ลูกประคบผัดคืออะไร คือการนำลูกประคบเนี่ยมาประคบตามร่างกายเพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มให้กับกล้ามเนื้อที่มีอาการตึง ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเราทำ2อย่างนี้ควบคู่กัน ทั้งท่ากายบริหารแล้วก็ลูกประคบผัดอะค่ะ ถ้าเกิดมาทำคู่กันจะทำให้กลุ่มอาการเหล่านี้บรรเทาและก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะ รอติดตามในคลิปหน้า แล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยค่ะ ว่าสนใจคลิปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้หมอเจน หมอบ้านยาขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้รู้เรื่องสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ